มาครับ กินข้าวเที่ยงครับ ตำแตงทอดไข่ดาว ปลาทูครับ กินข้าวเที่ยงครับ มาเด้อ ไผบ่ทันได้กิน มากินนำกันเด้อ มาครับ มา
มันจะโป๊กอะไร
นี่ครับ ทอดไข่ดาวครับ สามหน่วยครับ ตำแตงใส่อีปูดองครับ ปลาทูตัวหนึ่งครับ ข้าวเที่ยงครับ เวลานี้แหละครับข้าวเที่ยง บ่ได้กินเที่ยงคือเพิ่นดอก กินบ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสามไปนี่แหละครับ ครับ ทอดไข่ อืม แซบคัก ให้แม่ใหญ่เพิ่นแกะอีปูดองให้เบิ่งนะครับ อืม ครับ ตำแตงครับ คำเขาใหญ่ๆครับ อืม ครับ มันปูครับ มันปู ปูดองของแท้ครับ ปูมันครับนี่ ตัวใสๆนี่บ่แม่นดำๆนะครับ ตัวใสๆนี่ เป็นปูมันครับ เอาไว้ดองโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับ มันปูนะครับ มันปู จั่งซี้นี่ ปูอันนี้ดองแซ่บแซ่บครับ กินกับทอดไข่ปลาทู แค่นี้แหละครับ